เอาละครับ สวัสดีครับผม BIGBIGTV เอามาถึงก็หิวข้าวเลย แดก โอเค วันนี้อยู่เกม S.T.A.L.K.E.R Shadow เอ่อ Shadow of Chernobyl ใน part แรกนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ เป็น part ที่สิบเอ็ดละ สุดท้ายแล้วล่ะ โอเค กูขึ้นมาบนนี้ โอ้ยเฮียใครยิงใส่กู ได้เวลาเล่นของยาวแล้ว มา กูมีลูกยาวไอ้น้อง ไหน โอ้โอ้ใครยิงใส่ โอ้โอ้สั่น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  อืม จากตอน โอ้ยเฮียเอ้ยแม่ง มึงก็ยิงโดนกูโดนด้วยว่ะ อืม อืม ครับ จากตอนที่แล้วนะที่เราเจอกับซีคอนเซปต์เน็ตนะครับผม ก็คือ ไอ้พวกนี้มันทำการทดลองนะครับ เพื่อที่เอาความโลภโกรธหลงอะไรเนี่ย ออกจาก The Zone ไม่ใช่ออกจากโลกใบนี้ แต่ว่าพี่แกทำพลาดนะครับผม แล้วก็พยายามที่จะแก้งานแต่เสือกแก้ไม่ได้นะครับผม แล้วก็แบบว่า ทีนี้เราก็เสือกดันเข้าไปอยู่ใกล้กับโปรเจกต์ของพวกแม่ง พวกแม่งก็เลยจะเก็บเรา แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราแม่ง ก็คนมันไม่รู้อ่ะ เออ แล้วเราก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เนื่องจาก โอ้โห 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 กูถามจริง ปืนแม่งขัดต่อหน้าต่อตา กูจะล่ำให้ ตายแล้วมึงอ่ะ อืม ตายด้วยมึงอ่ะ จริงๆคือผมไม่เห็นด้วยกับโปรเจกต์แบบนี้อยู่แล้วนะครับ เนื่องจาก ก็คือเจตนารมณ์ดี แต่พอพวกเขาทำพลาด พอเขาทำพลาดแล้ว เราเขาพยายามที่จะแก้งาน โดยการปิดทุกอย่างไม่ให้ทุกคนรู้ คือมันไม่ได้ไง เออ แล้วเราก็เข้ามาแสวงโชค แล้วก็ดันเสือกไปอยู่ใกล้ไปพัวพันเกินไป แล้วแม่งก็จะมาไล่เก็บเรา จริงๆเขาจะเก็บเราได้รอบนึงแล้วแหละ เพราะว่าเรา โอ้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 อืม คือเราเข้ามาใกล้ได้ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่า อ่า เราโดนเหมือนแบบว่าเราโดนคลื่นพลังงาน แล้วก็แบบนิ่งไปเลย แล้วเขาก็จับเรามาเป็นเอเจนต์ แต่แม่งเสือกลืมว่า เออ กูนี่แหละคือคนที่เข้าใกล้เดอะโซน มันแยกไม่ออกไง ไอ้พวกเคียนี่มันแยกไม่ออก ก็ซวยไป เออ แต่ว่าคนรับผิดชอบ แล้วแม่งก็เสกให้เรากลายเป็นเอเจนต์ทำงานเพื่อที่จะฆ่าตัวเอง ให้คำสั่งฆ่าตัวเอง นี่ยังบ้าไปแล้ว โอเค วิชาการมากพอแล้วครับ เราลุยกันต่อ โอเค ลง ตรงนี้มีอะไรบ้าง เออ นี่แหละของที่ผมต้องการ โอเค สังเกตว่าเราจะเดินช้าๆนะครับ เพราะเราใส่อันนี้ เอ็กโซ อยู่ ใส่ เอ็กโซ ดีกว่าครับ เพราะว่าแม่งแบกของได้เยอะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้สไนแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรมึงอะ โอเค โดนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร คือเกาะเราก็ไม่ได้แย่นะครับเกาะเราก็ยังดีอยู่ นะแต่ว่า คือตอนนี้เราบรรทุกของมาเยอะเกินไป โอเค คือตอนนี้ผมต้องการความเร็วอะอยากจบเกมเร็วๆอะ โอ้โหพวกมึงเนี่ย เออร่วงซะมึงอะ โอเควิ่ง วิ่งใส่นั่นแหละ เฮ้ยแม่งสลับไปนู่นไปนี่โอ้ โอเคร่วงหนึ่ง แม่งเอ้ยไม่ร่วง โอเคคือวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี เป้าหมายของเราคือต้องไปให้ถึงจุดนะครับเราต้องโอ้ โอเค เฮ้ยแม่งเอ้ยเอา อาร์ พี จี ยิงกูเข้าไปโอเค ตอนนี้เราตัวหนักมากนะครับ ดรอป ปืนพกก็ไม่ค่อยได้ใช้ ทิ้งไปเลย ไม่ได้ใช้แล้ว โอเค แดกข้าว โอเคน่าจะไม่ได้ใช้อะไรละ โอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ยอะไรวะ เชี่ยแม่งเอา อาร์ พี จี ยิงกูไอ้เวน เรื่องของพวกมึงเลยเฮียแม่งกูไม่อยู่ให้พวกมึงยิงใส่หรอก โอ้โห โอเคโหลด สักนิด เฮ้ยว่าไงเออเข้าหัวพอดี โอเคโหลด save ก่อน โอเค ปีนขึ้นไป ข้างบนน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอยู่โอ้โหกูเห็นเลย ดีนะยิงก่อน โหลดให้เรียบร้อย ฮึบเข้าวาร์ป อ้าวไอคน อาร์ พี จี ไอสัตว์ เฮ้ยแม่งเชียร์ยิงไม่ตาย อืมผมยิงเข้าหัวมาโหลด โอเคดีครับ โอเคกูมาอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ย โทษทีน้อง โอ้โหแม่งดักมุมด้วย สมกับเป็นเกมยุคเก่า ดักมุมไม่ขอให้บอกฮึบ โอเค วิ่ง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  โอเค save ก่อน อะไรวะ เฮ้ยข้างบน โอเค ใช่ไหมเอาไงดีวะ โอเค ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ เชื่อแม่งไม่ตายด้วย สุดยอดจ้า เจ้ยปืนไม่นิ่งด้วย พระเจ้าจ้า เออยิงร่วง ไอ้เหี้ยแล้วมึงยังไงเนี่ย เอออยู่นิ่งๆนั่นแหละถูกต้อง โอเคฮึบ ตรงนี้ต้อง ผาดโผนนิดนึง ฮึบ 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 โอเค ฮึบโดดเชี่ยแม่งรอดด้วยโอเค save โอเคกระสุน กระสุนเหลือน้อยแล้วว่ะฉีด ข้างบนแม่งมี อย่าไปสู้กับมัน อย่าไปสู้กับมันอย่าไปสู้กับมัน โอเค กู warp โอ้โห โอเคยิงร่วงหนึ่ง โหลด โอ้ยิงไม่โดนเฮียมันสั่น เออนั่นแหละ ต้องใช้ปืนอะไรกันวะ โอ้ใช้แค่ห้าจุดห้าหกอีกแล้ว โอเคสงสัยต้องเปลี่ยนแล้วครับ ห้าจุดห้าหกโอเคเติมเลือดให้เต็ม แล้วก็ไปกันต่อเฮ้ย โอ้ยเฮียมึงเอามาทำไมมึงเอามาทำไมกระสุนลูกซองเนี่ยเอามาทำไม โอเคโหลด เดินเข้าไปเลย โอเควิ่งต่อ ฮึบ อืมเข้าหัวพอดีไอ้น้อง เชี่ยปืนนี้กว่าจะได้ก็ปลายเกม เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดเหมือนบาคีปมีขายหรือเปล่าวะจำไม่ได้ช่างแม่งละ จังหวะนี้ไม่คงไม่แคร์ละ เฮ้ยไม่เอากระบอกเนี้ย โอเคสี่ร้อยกว่านัดก็น่าจะพอ ว่าไงไอ้หนุ่ม อืม ก็ต้องแลกกันหน่อย โอเค โอเคกระโดดเข้าไปฮึบ โอ้ฟัก โอ้แม่งกี่ตัวเนี่ยพวกมึงอะ ฮึบโหลด อืมพวกมึง ไหนอยู่ไหนกันหมด ออกมาดิ ตรงนี้มีอะไรเฮ้ยเฮ้ยมีชุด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 อืมเก็บโอ้ยชุดหนักชุดหนัก โอเคโอ้โหชุดใหม่กูใส่เลยชุดตัวเก่าทิ้งนั่นแหละ ถูกต้อง โอ้โห โอ้ยแม่งแม่งได้กระสุนได้กระสุน ได้กระสุนเพิ่มเยี่ยม ตรงนี้ก็มีจุดสี่ห้าให้กูทำไมเนี่ยจุดสี่ห้าเนี่ย โอเคยาเออนี่ก็ดีหน่อย โหลด โอเคยาฮึบ เยี่ยม โหลด เอาปืนนี้มาเล่นดีกว่าฮึบ ต้องรีบฆ่าครับ โอ้ยเฮียแม่งฟากฟาก หลบแป๊บนึง บทจะมา มึงก็มา ไอเวน ไปแล้วโว้ย
Mark one.
มาร์ควัน
What the hell?
เฮียอะไรเนี่ยโว้ยอะไรสัตว์ยิงแม่ง เป็นโอกาสเดียวที่กูจะได้ยิงมึงไอ้เฮียรีดไถกูจะนั่นแหละ เฮ้ยอะไร เออ เป็นโอกาสเดียวที่กูจะได้ยิงซีโรโดวิชไอ้เหี้ย มึงก็ประเคนเข้าให้ไอ้เหี้ย เอาเอาเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ โอเค เฮ้ย โอเค ได้อยู่ โหลด มัน มันขึ้นทางไหนวะ นี่ไง ฮึบ ขึ้น โอเค ผมคงไม่ต้องใช้ เพราะชุดแม่งหนักชิบหาย เฮ้ย อะไร พวกมึงก็ไม่ให้กูไปสักที โหลด อืม นั่นแหละ ถูกต้อง โหลด โอเค เติมเลือด ไป โอเค วิ่งใส่ เฮ้ย โอ้โห ว้าว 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 โอ้โห ขึ้นทางไหนวะ แม่งไม่ได้ขึ้นทางนี้ ต้องไปทางไหน มันต้องไปทางไหน มันต้องไปทางไหน เชยเอ้ย ขึ้นทางไหนวะ เอาฟาก คือตอนนี้ผมทำการวิ่งหลบทุกอย่างครับ เพราะผมหาทางขึ้นไม่เจอนี่ไง ทางขึ้น ปาก เออ นั่นแหละ ปึ๊บ อ้าว หล่นหล่น โอเค เจ็ดสิบนัด กระสุนเจ็ดสิบนัด เลือดยังเต็มอยู่ ไวไล โอเค โหลด ยิงเฉพาะตัวที่ขวางทางครับตอนนี้ ผมไม่เอาอะไรละ ฮึบ เดินมา ฮึบ จังหวะนี้ ฮึบ เฮ้ย ตรงนั้นอันตราย เจ๊เอ้ย ปานีตยิงก็ไม่โดน เออ นั่นแหละ โอเคครับ สามสิบนัด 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 โดดออกมาแล้วโว้ย กูไม่ให้มึงตามมาหรอก โอ้ย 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 โอ้ยไร ยิงทิ้งไปก่อน ฮึบ โหลด โอ้ย เฮียแม่ง กูไปแล้ว ไอ้เฮีย กูไม่ให้ใครมานะ ทั้งนั้นแหละ อือ หุย คัสซีน จบแล้ว จบแล้วจริงๆหรือเปล่า ว่ายังไง ว่าไง สเตล็อก อืม พวกมึงนอนกันสบายเลย ไอ้ห่าทดลองส้นตีนเหี้ยอะไรไม่รู้ ลำบากกูนี่แหละ ความจำก็เสื่อม จำอะไรก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ แค่กูอยากจะเข้ามาใจกลางไอ้เหี้ย ถ้าอย่างนั้นพวกมึงก็ไปกันทีละตัวเลย อืม ยิงแม่งให้หมด โอเค ฟ้าสว่าง สเตล็อก ออกมาจากโรงงานแล้วครับ ชุดกันรังสีของเขา ผม ผมว่าสเตล็อกไม่รู้หรอกว่าตัวเองทำอะไรลงไปนะครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกหรือผิด มีผลยังไง แต่ว่าสำหรับสเตล็อกแล้วตอนนี้ เขาน่าจะดีใจมากครับที่แบบตัวเองรอดมาได้นะ
I don't know whether I was right or wrong.
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมทำถูกหรือผิด
I guess I'll never know.
ผมคิด ว่า ผมไม่มีทางรู้หรอก
But I made it.
แต่ผมรอดมาได้วะ
And I guess I should be thankful for that.
แล้วผมคิด ว่า ผมควรจะขอบคุณที่ยังรอดมาได้อยู่ ก็จริงครับ โอเคครับสำหรับ S.T.A.L.K.E.R Shadow of Chernobyl นะครับ อ่า หนึ่ง ซีรีส์ที่หนึ่งในไตรภาคแรกนะครับผม ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ขอบคุณที่ยังติดตามผมมานะ ถึงแม้ว่าจะทำคลิปมึนๆเอ๋อๆ ฟังดูเล่นไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ แต่ว่าขอขอบคุณจริงๆ ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงต่อ ก็รอได้เลยครับ เพราะว่าผมกำลังจะทำปิดตำนานซีรีส์ S.T.A.L.K.E.R ทั้งสามภาค แล้วก็จะเล่นภาคสองให้ดูด้วยนะ ส่วนเกมต่อไปไม่ใช่ S.T.A.L.K.E.R Clear Star Clear Sky นะครับ ยังไม่เล่น เดี๋ยวจะขั้นด้วยอีกสักเกมหนึ่ง เดี๋ยวผมหาก่อน อาจเป็น Call of Duty นะ หรือว่าอะไรสักอย่าง เกมเนื้อเรื่องอ่ะ ผมไม่ค่อยเล่นเกมออนไลน์คุณก็รู้อยู่นะครับผม แต่ก่อนเล่นตอนนี้สู้ใครไม่ไหวแล้ว ก็ขอบคุณจริงๆครับที่ยังติดตามอยู่ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย